GC on the track, boy.
Hi ค่ะเพื่อนๆค่ะกลับมาพบกับ KONGKWAN Channel กันอีกแล้วนะคะ Channel ดีๆที่จะรวบรวมแต่สิ่งดีๆมาให้คุณผู้ชมนั่นเองค่ะเช่นเคยนะคะอยู่กับขวัญแบบนี้เนี่ยหลายคนคงจะทราบแล้วใช่ไหมว่า
วันนี้ค่ะขวัญมีอะไรดีๆเด็ดๆมานำเสนออีกแน่นอนจ้า
วันนี้นะคะขวัญบอกเลยว่าตอบโจทย์ปัญหาสาวๆและคุณหนุ่มๆไม่ว่าจะเป็นวัยรุ่นวัยมหาลัยวัยทำงานหรือว่าวัยที่หลัง 30 ไปแล้วนะคะใครก็แล้วแต่ที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
สิวฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ
บอกเลยว่าวันนี้นะคะขวัญมีนวัตกรรมดีๆใหม่ๆแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะมานำเสนอกันค่ะนั่นก็คือเจ้านี่เลย ตัวนี้นะคะ Nikibi Essence Serum นั่นเองจ้าเป็นเซรั่มที่ช่วยบำรุงผิวหน้านะคะตัวนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์ขวัญในหลายๆเรื่องเลยนะคะเนื่องจากขวัญเนี่ยเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายแล้วก็เป็นคนแต่งหน้าบ่อยแล้วก็นอนดึกมากๆทำให้เกิดสิวขึ้นบ่อยๆนะคะแล้วยิ่งเวลาที่เราเนี่ยใกล้เป็นประจำเดือนอย่างเงี้ยสิวก็คือขึ้นแบบเหอะหนักมากแล้วก็จะมีสิวอุดตันด้วยนะคะขวัญก็ใช้ผลิตภัณฑ์หลายๆตัวมาแล้วอ่ะก็แบบไม่ได้ผลเท่าไหร่ไปหาหมอก็แบบก็ดีขึ้นแค่ตอนไปหาเท่านั้นแต่มาเจอ Nikibi ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกปัญหาของขวัญเลยค่ะตัวนี้นะคะคือมันดีจริงๆไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมต่างๆของเขาส่วนผสมหลักของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นไกลโคลิกกรดแลคติกซาลิไซลิกแล้วก็ที่สำคัญนะคะตัวนี้ peak สุดๆเลยโซเดียมไฮยาลูโรเนตค่ะตัวนี้นะคะช่วยให้แบบผิวอิ่มน้ำผิวชุ่มชื้นนะคะบำรุงผิวที่แบบแห้งอะไรแบบนี้ซึ่งขวัญเป็นคนหน้าแห้งอยู่แล้วตัวนี้ก็เลยตอบโจทย์ขวัญมากๆเลยค่ะขอเท้าความก่อนเลยว่าทำไมขวัญถึงมาใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เวชสำอางนะคะของคุณหมอ
ภาคินโลวสถาพรค่ะ
เป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนังนั่นเองค่ะซึ่งขวัญเนี่ยไป search แล้วก็หาข้อมูลมาแล้วว่าตัวเนี้ยคนรีวิวเยอะมากแล้วก็ใช้ดีมากก็เลยกล้าซื้อมาลองใช้นะคะแล้วก็ฟังจากปากคุณหมอเองเลยว่าตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์ขวัญมากๆเลยค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะขวัญจะมีการทดลองทาเซรั่มให้ดูด้วยนะจ๊ะแต่ว่าก่อนอื่นขวัญจะมาพูดถึงคุณสมบัติของเซรั่มตัวนี้กันก่อนเลยดีกว่าค่ะเซรั่มตัวนี้นะคะเด่นๆเลยเนี่ยจะช่วยเรื่องสิวค่ะไม่ว่าจะเป็น
สิวอักเสบสิวอุดตันนะคะอะไรแบบนี้นะก็คือตัวเนี้ย
ตอบโจทย์มากๆ ทาก่อนนอนนะคะหรือว่าใครจะทาแบบขวัญก็ได้ใช้เช้าเย็นแต้มเฉพาะตรงที่เป็นสิวเท่านั้นไม่ว่าจะเป็นสิวอักเสบหรือสิวอุดตันขวัญก็แต้มเฉพาะจุดตัวนี้เนี่ยคือแบบหายไวมากยุบไวมากนะคะสำหรับสิวนะและตัวนี้นะคะอย่างที่บอกไปเนาะสารสกัดของเขาเนี่ยมันช่วยเรื่องความชุ่มชื้นของใบหน้าเราด้วยทำให้ใบหน้าของเราไม่แห้งแล้วตัวนี้ช่วยให้ผิวของเรานะคะอิ่มน้ำสว่างกระจ่างใสด้วยค่ะและที่สำคัญนะคะที่อาจจะตอบโจทย์เพื่อนๆหลายๆคนเลยนะคะตัวนี้เนี่ยลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำนะคะแล้วก็รอยแดงรอยดำที่เกิดจากสิวด้วยค่ะตัวนี้เนี่ยบอกเลยว่าราคาเบาๆนะคะแค่250 บาทเองคุณผู้ชม ตัวนี้นะคะเปิดเข้ามาจะเป็นแบบนี้เป็นขวดเซรั่มแบบนี้นะคะแล้วเขาก็จะมีตัวนี้ให้ด้วยนี่เป็นแบบตัวหยดวิธีการใช้ก็คือง่ายๆมากเลยนะคะ เปิดฝาออกมานะคะแล้วก็จะมีจุกตรงนี้ปิดไว้เนาะกันหกแล้วก็เปิดจุกแล้วก็เสียบอันนี้ลงไปนะคะแล้วก็บีบมันขึ้นมาปุ๊บแต้ม5จุดบนใบหน้า
1 2 3 4 5นี่
5จุดบนใบหน้าแบบนี้นะคะแล้วก็ทาบางๆให้ทั่วผิวหน้าแล้วก็นอนได้เลยบอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะคะใครที่กำลังมองหาเซรั่มสูตรพิเศษพิเศษนะคะที่ตอบโจทย์ปัญหาเรื่องผิวต่างๆนะคะบอกเลยว่าตัวนี้กิบิตัวนี้เลิศมากเวอร์จ้า
Yes.
เอาละค่ะเดี๋ยวขวัญจะให้ดูเนื้อเซรั่มนะ บีบขึ้นมาแบบนี้เป็นแบบเซรั่มใสๆเลยแบบนี้นะคะสีชมพูเนื้อเซรั่มค่อนข้างจะดีงามพระรามแปดมากๆเลยนะคะ กลิ่นก็คือหอมอ่อนๆไม่แรงมากนะคะตัวนี้ขวัญชอบมากแล้วก็ซึมไวมากเดี๋ยวแบบมีทดลองให้ดูนะรอก่อนอันนี้แบบเอามาให้ดูเฉยๆก่อนที่เราจะไปทากันคืนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะทากันก่อนนอนนี่คือแห้งไวมากแห้งแล้วไม่เหนียวเนอะหนะใดๆทั้งสิ้นแห้งไวมากตอบโจทย์มากสำหรับคนที่อยากบำรุงหน้าหลายๆคนเนี่ยซึ่งตัวขวัญก็เคยเป็นที่ก่อนนอนนะคะจะใช้ครีมบำรุงหน้าเยอะมากหลายตัวมากแต่เจอ Nikibi ตัวนี้ค่ะแค่ตัวเดียวตอบโจทย์ทุกปัญหาผิวแล้วก็สบายมากสบายหน้ามากเบาบางมากไม่ต้องลงครีมหนาๆก่อนนอนเลยทีเดียวนะคะตัวนี้เนี่ยแนะนำเลยนะคะสาวๆว่าของมันต้องมีจ้าเอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวขวัญจะมาทาเซรั่ม Nikibi ตัวนี้นะคะให้ดูกันตอนนี้ซึ่งขวัญก็อาบน้ำล้างหน้าเตรียมตัวจะเข้านอนเรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้ค่ะขวัญใช้แค่ตัวเดียวก่อนนอนครบจบแน่นอนนะคะ
เปิดฝามาเลย
เบาๆแบบนี้นะคะ5หยด
1 2 3 4 5
แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทาไปเลยนะคะ
จะช่วยเรื่องสิว เพราะว่าตอนนี้มีรอยสิวด้วย เห็นปะมีรอยสิวตรงนี้นิดหนึ่ง
แล้วก็มีแบบสิวผด เปิดไฟทุกคนก็คือจะเห็นชัดมากจะมีรอยสิวผดตรงเนี้ยแล้วก็มีรอยสิวที่อาทิตย์ก่อนนะคะเพิ่งไปกดสิวมานะ อันนี้ก็คือแห้งแล้วเรียบร้อยนะคะบอกแล้วว่าซึมไวแห้งไวมากแล้วก็กลิ่นเนี่ยมันหอมแบบหอมอ่อนๆนะคะมันเป็นแบบเซรั่มคล้ายๆ essence อะไรประมาณเนี้ยซึ่งตัวนี้นะคะขวัญ love มากใช้แล้วก็คือหน้าแบบอิ่มน้ำฟูตื่นเช้ามาก็คือแบบปังปุริเย่มากแล้วสิวนะคะสิวอักเสบตอนแรกเป็นเนี่ยมันคือสิวอักเสบใช่ปะก็คือแบบยุบเลยเว้ยคืนเดียวยุบเลยนะ แบบนี้นะคะ packaging ของเขาก็คือน่ารักมากๆนะคะเป็นกล่องสีชมพูแบบนี้ และเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ต้องการจะลองใช้แบบขวัญนะคะ Nikibi ตัวนี้นะคะเซรั่มของคุณหมอภาคินเนี่ยบอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะคะเดี๋ยวขวัญจะใส่ช่องทางการสั่งซื้อทุกสิ่ง everything นะคะไว้ที่ description ของคลิปนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะต้องไปก่อนแล้วขอบคุณและสวัสดีค่ะ